เหตุการณ์ได้เล่าย้อนไปในตอนที่ฮันจิได้พาตัวลีไวหลบหนีออกมาจากการคุมตัวของเยเกอริส จากนั้นก็มีทหารมาตามล่าพวกเขา ฮันจิก็เลยจัดการทหารพวกนั้นจนนอนแน่นิ่งไป จากนั้นเธอก็ได้ทำศัลยกรรมเสริมความหล่อให้กับลีวายซึ่งดูเหมือนว่าลีวายจะชอบมาก เพราะเขาอยู่นิ่งๆไม่บ่นสักคำ จริงๆเขาสลบอยู่ หลังจากที่ทำหน้าให้ลีวายเสร็จ ฮันจิก็ได้คิดไปเรื่อยแล้วก็บ่นพึมพำพึมพำกับตัวเอง ทันใดนั้นเอเรนได้ดึงชาวเอลเดียทุกคนไปยังโลกแห่งต้นกำเนิด รวมถึงฮันจิด้วย ทำให้ฮันจิงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ส่วนลีวายที่เพิ่งได้สติก็ลุกพรวดพราดขึ้นมา แล้วถามฮันจิว่าซิกอยู่ไหน เพราะพี่แกคิดถึงซิกมาก ลีวายยังบอกอีกว่าเขาปล่อยให้ซิกหนีไปได้อีกแล้ว จากนั้นลีวายได้ยกมือขึ้นมาดู แล้วก็พบว่าเขากลายเป็นไอ้ด้วนไปซะแล้ว ตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน ลีไวได้บอกกับมากัสและพีคว่าเป้าหมายของเขาก็คือการฆ่าซีก แต่มากัสได้พูดกับลีไวว่า ลีไวแอคเกอร์แมน ดูเหมือนว่านายจะมีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับไททันทั้ง9 แต่ฉันก็อยากรู้ว่านายจะหลบลูกกระสุนของฉันได้ยังไงในสภาพแบบนั้น ลีไวก็พูดว่าเขาหลบลูกกระสุนของมากัสไม่ได้อยู่แล้ว แต่เขามีข้อเสนอ ให้มากัสเลือกว่าจะยิงหรือจะฟังข้อเสนอ มากัสก็ยอมฟังทำให้พวกเขาคุยกันมะลิงกิงก่องมะลองก่องแก่ง แล้วเราก็จับใจความได้ว่าพวกฮันจิต้องการให้พวกมากัสมาร่วมมือกันเพื่อไปหยุดเอเรนและซีก ตัดมาที่ตอนค่ำ เหล่าไททันก็ยังเดินทางโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ส่วนแจน มิคาสะ และแอนนี่ พวกเขาต่างก็นอนไม่หลับ ยกเว้นไรเนอร์ที่หลับเป็นตายอยู่คนเดียว ส่วนอามินและกาบิก็ไล่ตามคอนนี่โดยที่ไม่หยุดพัก ส่วนคอนนี่ก็กำลังคิดหนักเพราะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแม่ของเขาถึงจะได้แดกฟานโก้ วันต่อมาคอนนี่และฟานโก้ก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านรากาโกะ คอนนี่ได้พาฟานโก้ไปที่บ้านของเขาที่มีผ้าคลุมอยู่ พอเปิดผ้าออกมาก็พบว่ามีไททันพิการตัวหนึ่งอยู่ในนั้น ซึ่งมันก็คือแม่ของคอนนี่ คอนนี่ได้ทำหน้าตาน่ารัก แต่ก็ไม่น่ารัก แล้วออกอุบายโดยขอให้ฟานโก้แปรงฟันให้ไททันตัวนั้น ฟานโก้นี่ก็ถึงกับงง แต่เขาก็ยอมทำ แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไร อามินและกาบิก็ตามมาทัน คอนนี่ก็เลยจับฟานโก้มาเป็นตัวประกัน กาบิก็บอกให้ฟานโก้แปลงร่างเป็นไททันกราม แต่ฟานโก้ก็งงว่ากาบิหมายถึงอะไร ไททันกงไททันกรามอะไรไม่เห็นรู้เรื่อง ส่วนอามินที่เห็นเหตุการณ์ก็ทำให้เขาคิดย้อนไปถึงความเท่ของเออร์วิน จากนั้นอามินก็ได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง อามินได้กระโดดไปบนเพดาน คอนนี่ก็ถามอามินว่าเขาคิดจะทำอะไร อามินก็ตอบว่าอยากรู้ก็ดูเอาเอง จากนั้นอามินได้ทิ้งตัวลงไปยังปากของไททันที่รอแดกเขาอยู่ ส่วนคอนนี่ก็ได้ปล่อยตัวฟานโก้ แล้วรีบกระโดดช่วยอามินทันที หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้คุยกันงุ้งงิงงุ้งงิงตะมุตะมิทำให้คอนนี่เลิกคิดที่จะช่วยแม่ของเขาและไปช่วยโลกแทน ตัดมาที่มิคาสะเธอได้มาหาหลุยที่โรงพยาบาลแต่จริงๆแล้วเธอไม่ได้มาเยี่ยมหลุยแต่เธอมาเพื่อเอาผ้าพันคอของเธอคืนพอได้ผ้าพันคอแล้วเธอก็รีบเดินออกไปโดยไม่สนใจหลุยเลยแม้แต่น้อย ส่วนปลอดเขาได้ประกาศนะว่าพวกเราชนะแล้วต้องขอบคุณเอเรนที่ทำให้เราเอาชนะพวกมนุษย์ที่อยู่นอกกำแพงได้ส่วนชาวเมืองเองต่างก็ดีใจกับชัยชนะในครั้งนี้พวกเขาได้จัดงานเฉลิมฉลองและยกย่องเอเรนที่ได้นำความเป็นอิสระมาสู่ชาวเกาะสวรรค์ ส่วนพวกคอนนี่ก็ได้มานั่งแดกในงานนี้ด้วยทำให้พวกเขาเจอกับแอนนี่ที่กำลังแดกพายอย่างบ้าคลั่งคอนนี่ก็เลยแซวแอนนี่ไปว่าจะรีบแดกอะไรขนาดนั้นส่วนอามินก็พยายามแก้หน้าให้เมียว่าก็นี่มันเป็นการแดกของเธอครั้งแรกในรอบ4 ปีนี่นาภาพได้ตัดมาตอนที่กลับมาจากการซื้อพายแต่ก็พบเพียงจดหมายของแอนนี่ที่ทิ้งไว้เธอบอกว่าเธอได้พบกับคอนนี่และอามินเธอก็เลยเดินทางไปกับพวกเขาทำให้ฮิปต้องนั่งแดกพายคนเดียว ตัดมาที่ปลอดเขาได้จับตัวเยเลนาและออนยันโคปอนมาเพื่อทำการประหารซึ่งปลอดก็ได้อธิบายว่าทำไมถึงต้องประหารพวกเขาโดยเหตุผลก็มีประมาณว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของเยเลนาก็คือการทำให้แผนการของซีที่จะทำให้คนเอลเดียสูญพันธุ์เกิดขึ้นจริงซึ่งมันเป็นสิ่งที่เอเรนไม่ยอมรับส่วนออนยันโคปอนก็ได้แหกปากโวยวายขึ้นมาและบอกให้แจนพูดอะไรหน่อยอย่ายืนเงียบอยู่เฉยๆแจนก็เลยเอาปืนไปจ่อที่หัวของพี่ปอนจากนั้นก็ยิงไป4 นัดแต่เขากลับยิงไปที่พื้นแล้วก็บอกว่าเขายิงพลาดส่วนปลอดก็ไม่พอใจที่แจนไม่ยอมฆ่าออนยันโคปอนแต่ทันใดนั้นไททันเกวียนก็ได้บุกเข้ามาและกระโดดงับไปที่ฟลอดแต่แจนก็ได้ผลักฟลอดออกทำให้แจนเยเลนาและออนยันโคปอนถูกพีคพาตัวไปส่วนเหล่าเยเกอริสก็รีบไล่ตามไปในทันทีส่วนปลอดก็เอะใจว่ามิคาสะหายไปไหนส่วนพวกมิคาสะก็กำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่งด้วยรถม้าแต่ในระหว่างทางแอนนี่ได้สังเกตเห็นใครบางคนกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ส่วนพวกแจนที่พีคพาตัวมาพวกเขาก็ได้มาล้างตัวที่แอ่งน้ำแห่งหนึ่งจากนั้นแจนและออนยันโคปอนก็ได้คุยกันทำให้เรารู้ว่าแจนเองก็ได้เข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตรต่อต้านเอเรนไปแล้วส่วนเยเลน่าก็งงว่าพาตัวเธอมาด้วยทำไมพันจิก็บอกว่ามันเป็นคำขอของมากัสตัดมาที่ไรเนอร์ที่กำลังหลับอย่างสบายใจแอนนี่ได้เข้ามาปลุกโดยการเตะไปที่หน้าของไรเนอร์ไรเนอร์ที่เมาส้นตีนก็ถึงกับงงที่เห็นแอนนี่และพวกคอนนี่กาบิก็บอกให้ไรเนอร์ใจเย็นๆเพราะตอนนี้พวกเขาอยู่ฝ่ายเดียวกันจากนั้นคอนนี่ก็พูดว่าไม่มีเวลาแล้วเราต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ไรเนอร์ก็ถามว่าไปไหนทุกคนก็ยืนแอคท่ากันอย่างเฟี้ยวแล้วคอนนี่ก็ตอบว่าเราต้องไปปกป้องโลก